สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน เจอกันอีกแล้วนะวันนี้เป็นวันที่สิบของการเจอกันนะคะ วันนี้ไลฟ์ลงในเพจ Facebook ของแดงเองนะคะ ที่ตามมาเอามาเอามาใครอยากเจอแบบฉันกฎจักรวาลทำให้ฉันนั้นได้มาคิดปรารถนาสิ่งใดก็ได้พลัน ทั้งรวยทั้งได้ตั้งฝันทุกคำอธิษฐานมันก็เลยเป็นจริง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสำหรับใครที่เจอแดงวันนี้คนนั้นโคตรโชคดี ใครบอก แดงบอกเองนะคะ ทำกินเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะ แต่โชคดีแน่นอนเพราะวันนี้แดงจะมาแบ่งปัน หัวข้อ จากการฟัง คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตานะวันนี้เป็นวันที่สิบในหัวข้อ สามสิ่งที่ควรเชื่อและศรัทธา แล้วสิ่งดีๆจะตามมามากมาย ถ้าเราเชื่อสามสิ่งนี้ และศรัทธาสามสิ่งนี้สิ่งดีๆจะตามเข้ามาในชีวิตของเรา อีกมากมายนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันแต่ก่อนที่จะฟังเนื้อหานะคะเรามาลันลากันก่อน ลันลาสามชั่วโมงเนื้อหาห้านาทีนะคะ เดี๋ยวจะอดตายก็เลยต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัวกลัวไม่จริงกลัวอดตายเพราะว่าอายทำกิน สวยรัดเช็ด alert alert ชีวิตก็เลยต้องเกิดดูดีดูดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณปูคุณปลา สวัสดีค่ะคุณมั่งคั่งคุณเหลือเฟือสวัสดีค่ะ alert alert อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์และฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน สวยเลิศเชิด alert alert ชีวิตกันเลยต้องเกิดดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจอ่ะสวยเลิศเชิด alert alert อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์และฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาล สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วเสียงชัดภาพชัดไหมคะเสียงชัดภาพชัดรบกวนกดหนึ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแดงขอ แป๊บหนึ่งนะคะขอแชร์ริ่งก่อนนะคะ อ่าขอแชร์ก่อนยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งแบ่งปันยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมียิ่งแชร์ เรายิ่งเหลือเฟือนะคะ อีกสักเพลงหนึ่งนะคะ วันนี้ทุกท่านโชคดีมากๆนะที่จะได้รับ การแบ่งปันในหัวข้อ สามสิ่งที่เราเชื่อและศรัทธา สิ่งดีๆจะตามมา ในชีวิตเราอีกมากมาย เพราะว่าแดงฟังแล้วเอาไปลงมือทำแล้วตื่นรู้อย่างมากนะคะเดี๋ยวเรามารับชมกันช่วง ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะคุณเศรษฐีคุณมหาเศรษฐี ขายของออนไลน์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 เกิดเฟซบุ๊กไลน์ก็ขายกันทันที กดไลค์มาก่อน เอฟ สอง เอฟ สี่ สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 ใครที่เข้ามาแล้วภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่ง กดหัวใจรัวๆได้นะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งแบ่งปันยิ่งได้รับ ยิ่งเราเหลือเฟือเรายิ่งมีความสุข โคตรของความสุขของความสุขนะคะ ในการหอมแก้มเป็นทองช้ำรวยใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์ อ่ะเรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกันนะคะแดงแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งชื่อ Natnarikun Onsumarng นะชื่อเล่นชื่อแดงนะอดีตก็เป็นพยาบาลวิชาชีพระดับชำนาญการนะคะปัจจุบันก็ มาทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ นะคะ ก็ เราดูผลลัพธ์จากรุ่นพี่นะที่เขาทำธุรกิจบนโลกออนไลน์แล้วเขาประสบความสำเร็จแล้วได้ผลลัพธ์ เราแค่ดูวิธีคิดวิธีการของเขาเขาทำยังไงนะแล้วเราก็เลือกพอเราเลือกแล้วว่าผลลัพธ์แบบเนี้ยเป็นผลลัพธ์ที่มันตอบโจทย์ในชีวิตเราเราก็เลือกที่จะลงมือทำ ในการ ทำโลกออนไลน์ครูสิตา ก็บอกนะครูสิตาได้แบ่งปันว่า วิธีคิดนะสำคัญ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการแค่ ยี่สิบ ถ้าวิธีคิดเราผ่านวิธีการเดี๋ยวเราเรียนรู้ได้พัฒนาได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ ลงมือทำนะคะ การที่จะเราจะ ทำบนโลกออนไลน์ได้อย่างแรกก็คือเราต้องหันหน้าเข้าหากล้อง เงินทองถึงจะไหลมา หันหน้าเข้าหากล้องเพื่อให้คนรักเรา love เรา like เรานะคะแล้วเราจะขายอะไรเราก็ขายได้หมด เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นจุดประกายนะให้แดงออกมาแบ่งปันบนโลกออนไลน์ออกมาไลฟ์นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่สิบแล้วนะคะแล้วก็ ครูสิตาบอกว่าถ้าเราอยากมีวิธีคิดของคนสำเร็จ ไปได้แบบ ทำงานแบบง่ายๆสบายๆนะสำคัญคือวิธีคิดเราต้องได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีวิธีคิดของคนสำเร็จนะ ให้ไปฟังมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน ซึ่ง ฟังวันละคลิปแล้วก็ทำตาม วันนี้ก็เป็นวันที่สิบแล้วนะที่แดงฟังแล้วก็เลยตื่นรู้อยากมาแบ่งปัน วันนี้แดงจะมาแบ่งปันใน สามสิ่งที่เราเชื่อและศรัทธา มันจะมีสิ่งดีๆตามมาในชีวิตเราอีกมากมาย สิ่งแรกก็คือเชื่อและศรัทธาในพลังของความรัก รักตัวเองให้เป็นรักพ่อรักแม่รักลูกรักสามีรักครอบครัว รักคนรอบข้างแล้วส่งต่อแผ่ขยายความรักออกไป เราต้องเชื่อว่าพลังความรักมีอยู่จริงถ้าเรารัก หนึ่งคน คนเขาก็จะกลับมารักเราแต่คนส่วนใหญ่ ชอบที่จะให้แต่คนอื่นมารักตัวเองอันนี้คือที่แดงตื่นรู้นะพลังของความรักคือคนส่วนใหญ่หรือว่าแดงเมื่อก่อนน่ะ เราชอบที่จะให้แต่คนอื่นมารักเรา มาชอบเราทำอะไรให้เราตามใจเราแต่เราอ่ะ ไม่เคยที่จะรักตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยาก สำเร็จอยากมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแรกคือเราต้องรักตัวเองให้เป็น เพราะถ้าเรารักตัวเองเป็นถ้าเราเหลือเฟือเราจะแบ่งปันความรักให้กับคนรอบข้างได้ อันนี้คือที่แดงตื่นรู้นะเหมือนวันนี้ถ้าเรามีเลี้ยงแมวอยู่ที่บ้านแล้วเราไม่รักแมวอ่ะแล้วแมวจะรักเราเหรอ หรือว่าเรามีลูกแล้วเราไม่รักลูก แล้วเราคาดหวังว่าลูกจะมารักเราใช่เหรอ อันนี้คือที่ตัวเองตื่นรู้นะหรือเราไม่รักสามี แล้วเราก็คาดหวังว่าให้เขามารักเราเยอะๆมันใช่เหรอเขาจะรักเราเหรอเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความรักเราต้องเชื่อก่อนว่าพลังของความรักมันมีจริงรักอย่างแรกก็คือรักตัวเองให้เป็น รักตัวเองให้เป็นคนส่วนใหญ่ รักแต่ ข้างนอกนอกกายของนอกกายแต่คนที่อยู่กับเรามาตลอดชีวิต เราไม่เคยบอกรักเขาเลยเราไม่เคยกอดเขาเลยเราไม่เคยให้อะไรกับเขาเลยแม้แต่คำพูดดีๆ คนคนนั้นก็คือ ตัวเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรา อยากให้คนอื่นรักเรา เราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตอยาก ให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราอีกเยอะแยะมากมายเราต้องรักตัวเองให้เป็น บอกรักตัวเองให้เป็น แล้วก็มีความสุข กับตัวเองเพราะบางคนชอบ มองแต่คนอื่นคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีคนนั้นก็ดีแต่ตัวฉันอะไม่ดีเลยไม่มีอะไรดีในตัวเองเลยนั่นแสดงว่าเราไม่เชื่อในเรื่องของพลังของความรักเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากสำเร็จนะคะอย่างแรกที่แดงตื่นรู้คือรักตัวเอง เดี๋ยวแดงจะให้ทุกคนเวิร์กช็อปนะคะว่า ถ้าเรา รักตัวเองแล้วเราจะ ได้อะไรมากกว่าที่คิด เดี๋ยวแดงอยากให้ทุกคนเวิร์กช็อปเพราะว่าแดงทำแล้วตื่นรู้แล้วก็ได้ อะไรเยอะมากเกิดความมหัศจรรย์เยอะมากนะคะอย่างแรกให้ทุกคนหลับตาแล้วก็กอดตัวเองเหมือนเรากอดคนที่เรารักนะคะ กอดตัวเองนะคะ แล้วก็หลับตาค่ะ แล้วก็บอกบอกรัก จับไปที่ผมนะคะ ผมผมจ๋าฉันรักเธอนะ ขอบคุณนะที่อยู่กับฉัน มาตลอด สี่สิบเก้า ปี จับไปที่ดวงตาของเราค่ะ บอกเขาว่าขอบคุณนะดวงตา ที่เธอทำให้ฉันมองเห็นสิ่งดีๆเห็น มองเห็นชัดมองเห็นแต่สิ่งที่ดีๆมาตลอดชีวิตฉันรักเธอนะดวงตานะ จับไปที่จมูกค่ะ บอกรักเขา ฉันรักเธอนะจมูก ขอบคุณนะ ที่เธอหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์ เอาออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ในร่างกายทำให้ฉันแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา เอามือจับไปที่ใบหน้า ขอบคุณใบหน้า อันอ่อนเยาว์ของฉันนะ นับวันเธอยิ่งเด็กลงทุกวัน ฉันรักเธอนะ ฉันรักเธอมากๆ เอามือจับไปที่ปากค่ะ แล้วบอกเขา ฉันรักเธอนะ ปากจ๋า เธอสวยมาก ขอบคุณที่เธอพูดแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณที่เธอพูดดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันรักเธอนะ กอดตัวเองค่ะ แล้วบอกตัวเอง แดง ฉันรักเธอนะ ขอบคุณเธอนะ ที่เธออยู่กับฉันมา สี่สิบเก้า ปี ขอบคุณเธอนะ ที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอก็ไม่เคยทิ้งฉันไปไหน เธออยู่กับฉันตลอดเวลา เธอรักและเข้าใจฉันตลอดเวลา ต่อจากนี้ไป ฉันจะให้ความรักเธอ ฉันจะบอกรักเธอทุกวัน ขอบคุณเธอนะ ขอบคุณร่างกายนะ ที่แข็งแรง ไม่เคยเจ็บป่วย ขอบคุณที่อยู่กับฉันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 ค่อยๆลืมตาค่ะ เป็นไงบ้างคะ รู้สึกยังไงกันบ้าง รู้สึกดีไหมคะ ใครที่รู้สึกดี รู้สึกยังไง บอกกันได้นะคะ ถ้าเรารักตัวเอง เราเชื่อมั่นในพลังแห่งความรัก สิ่งดีๆจะตามมาในชีวิตเราแน่นอน นะคะ อย่างที่สองคือ นอกจากเราจะเชื่อมั่นในพลังแห่งความรักแล้วนะเราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง อันนี้สำคัญมากนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราไม่เชื่อมั่นตัวเองมาจากข้อหนึ่งคือเราไม่รักตัวเอง ถ้าเรารักตัวเองนะเราจะเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อมั่นในตัวเองมันมาจากสิ่งที่เรารู้กับไม่รู้ ถ้าเรารู้เราก็จะมีความเชื่อมั่น ถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่มีความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นเราก็แค่หาความรู้นะคะ หรือบางคน ไม่มีความเชื่อมั่นเลย ฉันไม่สวย ฉันดูไม่ดี ฉัน แต่งตัวไม่ได้เรื่อง อันนี้มันมาจากพลังที่เราไม่รักตัวเอง เราก็เลยพูดดูถูกตัวเอง ทางออกก็คือ ถ้าภายนอกคุณ ไม่ดูไม่ดีคุณก็หาเสื้อผ้าอะไรที่มันดูดีเหมือนที่แดงบอกไปเมื่อวานนะในคลิป อของวันที่เก้า คุณไม่เคยแต่งหน้าแต่งตาคุณก็แต่งหน้าแต่งตาให้ตัวเองดูดีเพื่อให้เราเกิดความเชื่อมั่น คุณไม่เคยทาปากไม่เคยใส่ลิปสติกคุณก็มาใส่คุณก็แต่งแต่งให้ตัวเองดูดีเราก็จะเกิดความเชื่อมั่น ถ้าภายในเราไม่เชื่อมั่นลึกๆเรายังกลัวอยู่เรายังไม่กล้าอย่างแรกคือเปลี่ยนภาษาในหัวใหม่ เปลี่ยนภาษาในหัวเราใหม่ ว่าเราเป็นคนเก่งเป็นคนกล้าถ้ามีหนึ่งคนทำได้ฉันทำได้ แล้ววิธีการที่เราจะเอาชนะความกลัวได้ ก็คือการลงมือทำ เหมือนที่แดงบอกในไปในคลิปเมื่อวานที่แดงได้ตื่นรู้ที่แดงได้แบ่งปันนะ บางคน อยากออกมาไลฟ์สดแต่กลัวกล้องไม่กล้า ไม่รู้มันเป็นอะไรมันขาสั่นไปหมดมือสั่นไปหมดใครเป็นแบบนั้นไหมคะซึ่งแดงเคยเป็นนะ ทางออกคือ เราต้องฝึกแล้วก็ออกมาทำ คุณอาจจะ ทำง่ายๆเหมือนเราเคยไปสมัครงานไหมหรือว่าเคยเป็นนักเรียนไหมที่เวลาเราออกหน้าชั้นน่ะเราก็จะมี แนะนำตัวใช่ไหมคะชื่ออะไร อาชีพอะไร อยู่จังหวัดไหน ถ้าคุณอยากอยากก้าวผ่านนะคะอยากก้าวผ่านความกลัวแล้วอยากให้ตัวเองเกิดความเชื่อมั่นคุณต้องลงมือทำค่ะมันต้องฝึกค่ะช่วงแรกอาจจะเป็นฝึกฝืนนะมันฝืนตัวเองแน่นอนเพราะมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยแต่พอเราฝึกฝืนบ่อยๆเดี๋ยวมันจะเป็นฝึกฝนแล้วมันจะเป็นแฮบบิตมันจะเป็นนิสัยเป็นสันดานใหม่ให้เราเกิดความเชื่อมั่นในตัวเอง ใครที่ยังไม่กล้านะไม่กล้าจับไมค์ไม่กล้าไลฟ์นะคะก็ง่ายๆก่อนค่ะไม่กล้าไลฟ์สด ทำเลยค่ะ ตั้งกล้องเลยเพราะว่าเราไม่ได้คุยกับ เราบอกตัวเองว่าฉันคุยกับโทรศัพท์ฉันคุยกับหน้ากล้องเหมือนเราส่องกระจกนะคะก็ง่ายๆอย่างแรกครั้งแรกแดงก็ฝึกกับหน้ากระจกก่อนนะก็ออกมา แนะนำตัวเองชื่อสวัสดีค่ะชื่อ Natnarikun Onsumarng ค่ะอดีตเป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ ก็วันนี้ กลัวมากค่ะแต่ว่าอยากก้าวผ่านความกลัวของตัวเองก็เลยออกมาไลฟ์หน้ากล้อง ตอนเนี้ยอยากรวยอยากทำธุรกิจบนโลกออนไลน์อยากรวยจากออนไลน์ค่ะก็เลยออกมาทำค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะแล้วคุณก็ปิดแค่นี้ก็ได้นะคุณจะพูดเป็นภาษาอะไรก็ได้ภาษาคำแมภาษา ภาษาอีสานภาษาเหนือ ภาษาที่เราถนัดภาษาที่เรามั่นใจพูดไปเลยค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ที่ไม่กล้า ที่แดงตื่นรู้อีกอันหนึ่งนะเพราะว่า เราชอบเอา คนอื่นมาเปรียบเทียบกับตัวเอง เอาเอาครั้งที่ร้อยของคนอื่น มาเปรียบเทียบกับครั้งแรกของตัวเอง คนอื่นเขาพูดเป็นครั้งที่ร้อยครั้งที่พันของเขาแล้วเขาก็คล่องสิ แล้วเราเพิ่งทำครั้งแรกอะ่ะเราจะทำได้ดีเหมือนเขาเหรอ ทางออกคือคุณไปสืบค้นดูสิว่าการไลฟ์ครั้งแรกของเขาเป็นยังไง แล้วเขาพัฒนาแบบไหน เฮ้ยถ้าคนนี้ทำได้ครั้งแรกเขาก็ไม่ได้คล่องนี่หว่าเพราะฉะนั้นก็ทำได้สิแล้วเราก็ออกมาทำ แต่ถ้าเราไม่ทำ เราจะอยู่ที่เดิมเราจะอยู่เหมือนเดิมเราจะไม่กล้าเราจะไม่มั่นใจเหมือนเดิมนะคะ ขอให้เชื่อว่า คนมันฝึกได้ ถ้าเราอยากสร้างความเชื่อมั่นมันต้องมาจากการลงมือทำพัฒนาฝึกฝน ทำทำทำสม่ำเสมอ แล้วเดี๋ยวเราจะเชื่อเอง ไม่เชื่อลองไปไปไลฟ์ดูนะคะวันนี้ ตั้งกล้องดู เขียนสคริปต์ก่อนก็ได้ แนะนำตัวเองชื่ออาชีพเป็นคนจังหวัดอะไร อชอบกินอะไร แค่นี้ แล้วเราก็ตั้งหน้ากล้อง แล้วก็กดเลยห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action ทำเลยเพราะถ้าไม่ทำวันนี้ ก็ไม่รู้จะไปวันไหนอีกเดี๋ยวมันก็จะเป็นพรุ่งนี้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 ก็ไม่ได้ทำสักที นะคะถ้าอยากก้าวผ่าน ตรงนี้นะอยากสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองต้องลงมือทำไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูกไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะต้องออกมาดีมันจะ perfect ไม่มีอะค่ะครั้งแรกไม่มีดีที่สุด มันมีแต่ดีแล้วดีได้อีก ดีแล้วดีได้อีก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  แต่มันมาจากการฝึกฝนอันนี้คือที่แดงตื่นรู้นะเพราะถ้าเราทำทำทำแดงเชื่อมั่นว่าคนเรามันพัฒนาได้มันต้องฝึกได้ลิงมันยังฝึกได้ เราเป็นคน เราก็ฝึกได้อันนี้บอกตัวเองแดงบอกตัวเองนะคะ สิ่งที่สามที่เราเชื่อและศรัทธาและมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมีสิ่งดีๆเข้ามาอีกมากมายนั่นก็คือ เชื่อและศรัทธาในกฎจักรวาล กฎจักรวาลและกฎแรงดึงดูดนะคะ เขาบอกว่าจักรวาลเขาไม่รู้ภาษาคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะรับรู้จากเราได้คือภาษาความรู้สึก ภาษาความรู้สึก เหมือนครูสิตาเขาบอกว่าคิดให้น้อย สนุกให้มากมันให้เยอะๆแล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆจะตามเข้ามาอีกมากมาย คิดให้น้อยๆสนุกให้มากๆมันให้เยอะๆแล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆจะตามมายิ่งเราทำ ด้วยความสุขสนุก เราจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามา กฎแห่งแรงดึงดูดคือ เมื่อเราคิดถึงสิ่งไหนซ้ำๆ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 เราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา เราอยากได้แฟนดีเราก็คิดถึง คนที่ดีๆว่าเราเป็นผู้หญิงที่โคตรโชคดีเราเป็นผู้หญิงที่สวยเราอะเจอแฟนที่ดีรักและเอาใจและดูแลเราอย่างดีคิดซ้ำๆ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 แล้วเดี๋ยวเราจะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาหาเรา แต่ระหว่างคิดเราต้องรู้สึกจริงๆรู้สึกมีความสุขรู้สึกเหมือนเราได้รับมันมาแล้ววันนี้เราอยากประสบความสำเร็จอยากมีเงิน หลักแสนหลักล้าน คุณก็นึกถึงมันแล้ว รู้สึกว่าเราได้รับมันไปแล้วเราได้มันไปแล้วเงินแสนเงินล้านเหรอสำหรับฉันเหรอง่ายๆสบายๆแช่แป้งนอนมามาแน่นอนมาแน่นอนฉันทำได้ฉันได้มันแน่นอนแล้วรู้สึก ในระหว่างทางคุณก็ลงมือทำ ทำงานที่มันให้ได้ที่มันทำให้เราได้เงินแบบนั้น นะถ้าเราทำงานประจำโอกาสที่เราจะได้หลักล้านมันไม่มีนะลูก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหางานที่มันทำให้เราได้หลักแสนหลักล้านงานไหนล่ะ อย่างแรกเนี่ยตื่นรู้เลยคือว่างานในโลกออนไลน์มันให้เราได้แล้วคนสำเร็จเยอะแยะมากมายเขาทำได้เราก็ทำได้ เราเชื่อไปแบบนั้นฮะเชื่อสุดจิตสุดใจเชื่อว่าฉันก็เป็นคนหนึ่งที่จะได้แล้วรู้สึกว่าเราอ่ะได้รับมันไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ลงมือทำมือทำลงมือทำทุกวันทุกวันทุกวันสม่ำเสมอ เราถึงเป้าแน่นอน ในระหว่างทางอย่าคาดหวัง เพราะความคาดหวังมันจะทำให้เราลังเลสงสัย มันจะได้ไหมทำมาตั้งห้าวันสิบวันยังไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยไม่ใช่อันนั้นคือคุณสงสัยนั่นคือคือคุณแคนเซิลคุณไม่รักไม่เชื่อมั่นในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ถ้าคุณรักและเชื่อมั่นในกฎจักรวาลคุณเชื่อไปเลยว่าคุณได้แน่นอนแล้วคุณก็ลงมือทำงานที่มันส่งผลให้เราได้ผลลัพธ์แบบนั้นทำสม่ำเสมอด้วยความสุขทุกทุกวัน ได้แน่นอน ชีวิตเราดีขึ้นแน่นอน อันนี้คือที่แดงตื่นรู้นะ ในการฟัง คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตา ใครที่ อยากได้ข้อมูลเพิ่มนะก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะหรือ search ใน YouTube นะ พิมพ์คำว่า มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันครูสิตานะแล้วเราก็ฟัง ฝึกวันละคลิปวันละคลิปโดยเฉพาะ วันแรกได้อะไรเยอะมากในการขอโทษตัวเองขอบคุณตัวเอง นะคะมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปเลย อยากให้ทุกคน ได้ตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็จบแล้วนะก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะที่ติดตามรับฟังรับชมตั้งแต่ต้น จนจบนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ ติดตามภายหลังมาดูย้อนหลังนะคะคุณคือคนโชคดีมากที่มาเจอแดงในวันนี้ใครบอก แดงบอกเองนะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะก็อยากขอบคุณทุกๆคนขอบคุณกัลยาณมิตรนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณทุกๆคนที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะขอบคุณทุกๆคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะแดงเชื่อมั่นว่าถ้าเรามีสามสิ่งนี้ในตัวเองนะ ในพลังความรักรักเชื่อมั่นในพลังของความรักรักตัวเองรักคนรอบข้าง รัก สิ่งที่อยู่รอบตัวเราทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหมาแมวที่บ้านพัดลมหรือต้นไม้นะถ้าเรารักเขาเขาก็รักเรานะคะการรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะเพราะการเห็นแก่ตัวเมื่อก่อนยังคิดแบบนั้นนะบางคนบอกรักตัวเองคือเห็นแก่ตัวไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวคือความดีใส่ตัวความชั่วชี้ไปให้คนอื่นนะเนี่ยเขาเรียกเห็นแก่ตัว แต่การรักตัวเองคือคุณรักคุณศรัทธาในตัวเองเมื่อคุณรักตัวเองมากพอคุณมีเหลือเฟือมากพอคุณก็แบ่งปันความรัก ตรงนี้ให้คนอื่นได้เมื่อเขาทำผิดพลาดเราก็ให้อภัยเขาได้เพราะเรารักเขา ลูกทำผิดสามีทำผิดเราก็ให้อภัยเขาได้เพราะเรารักเขาอันนี้คือพลังของความรัก ถ้าเรารักตัวเองเป็นเราจะแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ให้กับผู้คนได้นะคะอย่างที่สองก็คือ รักและเชื่อมั่นในตัวเอง มันมาจากข้อหนึ่งถ้าเรารักตัวเองเราจะเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าฝึกด้วยนะคะฝึกฝนฝึกฝนช่วงแรกมันฝึกฝืนแต่พอเราทำบ่อยๆมันจะเป็นฝึกฝนแล้วเราจะคล่องขึ้นมันจะเป็นนิสัยเป็นสันดาน สันดานใหม่นะคะสันดานดีสันดานด้านดีนะคะแล้วอย่างที่สามก็คือรัก เชื่อเชื่อและศรัทธาในกฎจักรวาลเราคือลูกของพระเจ้า เราคือ เอ่อเขาเรียกว่าเราคือ คนที่ยิ่งใหญ่ จักรวาลหรือพระเจ้าเขาสิ่งมอบสิ่งดีๆให้เราอยู่แล้วเขาไม่ทำร้ายเราหรอก ถ้าเรารู้สึกดีคิดดีรู้สึกดีให้เขาเขาก็จะส่งสิ่งดีๆมาให้เรามันเป็นกฎของการสะท้อนกลับด้วยเราคิดดีเรารู้สึกดีเราคิดสำเร็จเรารู้สึกสำเร็จเราก็จะได้สิ่งนั้นอันนี้คือสิ่งที่แดงตื่นรู้นะคะก็วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันนะกดไลค์กดแชร์ให้กันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะใน วันที่สิบเอ็ดของการฟังคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเดี๋ยวแดงได้อะไรแดงจะมาแบ่งปันให้อีกนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่ อยู่ด้วยกันตลอดตั้งแต่ต้นจนจบนะคะขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามดูย้อนหลังด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย love you บ๊ายบายสวัสดีค่ะ